นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ Honda Civic Prototype เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านช่องทางออนไลน์ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ โดยทาง Honda ได้ทำการส่ง teaser รูปชิ้นส่วนของรถยนต์ต่างๆ ที่น่าสนใจออกมาเรียกน้ำย่อย ซึ่งขอบอกว่าเป็นรถที่มีรูปทรงกลมมน และมีรายละเอียดการออกแบบที่น่าสนใจไม่น้อย จากภาพหลุดมากมายที่ก่อให้เกิดภาพ render จำนวนมาก จะเห็นว่ามีหลายๆเสียงค่อนข้างเห็นตรงกันว่า Honda Civic รุ่นใหม่จะมาพร้อมทรวดทรงที่ไม่เน้นความสปอร์ตหนักๆ เหมือนกับในรุ่นโฉมปัจจุบันที่มียอดจำหน่ายสูงมาก โดยพวกเขาเป็นอันดับหนึ่งของ segment ซีดานขนาดกลางในหลายประเทศที่ทำตลาด การเปิดตัว prototype ของรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด Honda เลือกใช้ช่องทางออนไลน์อย่าง Twitch ซึ่งเป็นผู้ให้บริการไลฟ์สตรีมมิ่งชั้นนำของโลก ซึ่งเป็นครั้งแรกของการเปิดตัวรถยนต์ในช่องทางดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในโลกออนไลน์ของ Honda และยังจะมีคอแดแรปเปอร์ชื่อดังมาร่วมแสดงอีกด้วย เจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด ของ Honda Civic การรวมการทำตลาดของรถยนต์ทั่วโลกของ Honda ในหลายปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ Honda Civic กลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่เป็น global model เต็มรูปแบบ กล่าวคือเป็นการพัฒนารถยนต์รูปแบบโฉมเดี่ยว เพื่อจำหน่ายทั่วโลก และ Civic รุ่นปัจจุบันก็ทำได้อย่างดี เมื่อมียอดขายเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด Honda จะเปิดตัวรถยนต์ prototype รุ่นใหม่ล่าสุด ที่จะแสดงให้เห็นถึงแนวทางการออกแบบของ Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด ด้วยการเลือกใช้บัญชีอย่างเป็นทางการของ Honda บน Twitch ที่มีชื่อเรียกว่า Head to Head Twitch Channel ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา หรือช้ากว่าประเทศไทยประมาณ สิบห้า ชั่วโมง Honda ระบุว่ารถยนต์รุ่นยอดนิยมอย่าง Civic นั้น ถูกพัฒนามาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย โดยจะเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญที่จะยกระดับด้านการออกแบบ สมรรถนะของรถ ความปลอดภัย รวมถึงการติดตั้งเทคโนโลยีที่เหนือระดับในตลาดรถยนต์นั่งขนาดคอมแพค อีกครั้งหนึ่งเมื่อมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เราเห็นอะไรจาก teaser ก่อนเปิดตัวบ้าง การออกแบบรถยนต์รุ่น prototype ที่ทาง Honda ระบุเอาไว้ว่า อาจจะไม่เหมือนรถคันจริงนั้น แสดงให้เห็นได้จากวิดีโอตัวอย่างนั้นมีการปรับลดเหลี่ยมรอบคัน และหันมาใช้แนวทางแบบกลมเหมือนที่พวกเขาใช้กับ Honda City ซึ่งทำให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตลดน้อยลงไปจากรุ่นที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันไปบ้าง แต่ Honda ก็เพิ่มรายละเอียดของการออกแบบมา เน้นความดุดันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นล้ออัลลอยลายใหม่สีดำ กรอบโคมไฟหน้าแนวกว้างที่มุมของตัวรถ มาพร้อมเส้นไฟด้านหน้าที่เฉียบคม ด้านท้ายของรถโดดเด่นด้วยกรอบโคมไฟท้ายที่มาพร้อม แอล อี ดี Guiding Light แบบที่เป็นที่นิยม ทำให้ตัวรถนั้นดูไม่จืดชืดจนเกินไปนัก Honda ระบุว่าจะเปิดตัวในช่วงสปริงท้ายๆของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงปลายๆไตรมาส สอง และจะเปิดตัวในฐานะ สองพันยี่สิบสอง Honda Civic โดยยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดรุ่นใหม่ของรถออกมา ทำให้ยังต้องติดตามการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ว่าตัวรถนั้นจะสวยงามและมีรายละเอียดมากน้อยเพียงใด